โอ้เครื่องเสียงรถแม่งเจ๋งว่ะ อุ้ยเสียงใสจัดอะ นี่ไหนวะ นี่คาถาคอใจ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเจ๊กเอ็งเชื่อเรื่องพวกสัตว์ประหลาดที่อยู่นอกโลกไหมวะ
ถ้ามีก็คงจะหา ว่า
ผมเคยเห็นแต่ในหนังไม่ก็ในคลิปใน YouTube อะไรเนี่ย
ว่าจริงๆมันมีไหม
ไม่รู้เลยเชื่อยากเลย
นะถ้าเกิดว่ามันมัน มันมีจริงๆนะว่ามันจะใช้ยานพาหนะอะไรนะมันจะขี่รถถ้ามันขี่รถอะเราขายรถไงว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันจะ ขี่รถอะไรกันวะ
แต่ถ้าไม่ขี่ถ้าไม่ขี่มอไซค์เอาพี่
เอ้ยมอเตอร์ไซค์จะเป็นรุ่นไหนอะเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนั่น
อะไรวะ
น้ำมะนาว
เฮ้ยมะนาวมะนาวอะไรวะ
มะนาว มะนาวตังดุด
มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมนุษย์ต่างดาว เฮ้ย เฮ้ย
ดาวต่างนุกนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ต่างดาว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เราจะคุยกับมนุษย์ต่างดาวเว้ย
เราจะคุยกับ
เฮ้ย
เราจะคุยกับมันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรพี่มีแว่นแปลภาษา พี่ใส่นะพี่แปลภาษาได้หมดเลยแป๊บนึงนะ อึ๊บ เออ สวัสดีทุกคน
อ๋อสวัสดี
เออสวัสดีอ่ะสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อต้องการขายรถคันนี้เฮ้ยมันรู้ยังไงว่าเราขายรถอยู่เออดีเหมือนกันว่ะแปลกๆดี
ขายรถ ที่ฟังมันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
แว่นแปลภาษาไง
ยอดมาก
อ๋อเป็นรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู เออ อาร์ พันสอง ซี แอล ปีปี ปีศูนย์สี่
โอ้
อ๋อ
สี่
อุ้ย
เท่มาก
อ๋อโหนี่บอกแต่งมาจากนอกโลก
นอกโลก
อุ้ยนี่ใส่เครื่องเล่นเครื่องเสียงได้ด้วยเปิดบลูทูธอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวถามแป๊บนึงนะเดี๋ยวถามก่อนว่ามันจะขายทำไม อ๋อจะไปจะไปกลับไปนอกโลกแล้วก็เรือรถไปไม่ได้ก็จะขายเอาตังไปโอ้ โหสวย อ๋ออ๋อมีอะไรอยู่ในนี้อ๋อ
อะไรอีก
วะ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
โอ้ย power ไว้ปรับเครื่องเสียงโอ้ย
เฮ้ย มีเครื่องเสียงด้วยรถคันนี้
อ่ายังไงอ่ะโอ้ย โหจัดเลยอะ เอ๊ะโอ้พันสอง ซี แอล ของมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุด
ตังค์
อ๋อให้ลองเช็คได้ด้วยเหรอ อ๋ออ๋อ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 นั่งกับพี่หน่อยพี่กลัวว่ะไปนั่งกับพี่คนนึงเว้ย
ลองเลย
เช็คได้ด้วยเหรอเว้ย
จะพาพี่ลอยไปอวกาศไหมเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยนั่งไปพี่คนเว้ย อ่ะอ่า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  อ๋อโอ้สายได้สบายเลย
อ๋อ
อุ้ย จะไปยานอวกาศกันไหมเนี่ย ไอ้ดอนี่นะดูไว้นะ
ได้ครับ
หายตัวเปล่าไม่รู้อ่ะ ฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องหรอก เอ บี เอส ด้วยอ่ะ โอ้ย ลอยตัวแล้วมันสบายเอ้ยอ่ะวู้ โอ้
เป็นไงบ้างพี่แจ๊ค
ทำคนนั่งแล้วกันโอ้ย
ข้างหลังนั่งสบายมากโอ้โหนั่งไปนี่แทบหลับ
เวลามันลอยตัวแล้วมันนิ่มเนาะ
โอ้นิ่มมาก ผมคิดว่าจะหนักนะเนี่ย
โอ้ขี่นี่เหมาะกับการเดินทางมากเลยไม่รู้มันจะขายทำไมก็ไม่รู้มนุษย์ต่างดาวคงเอากลับไปโลกของมันไม่ได้หรอกมั้ง
ต่างนะ
ต่างดาวมันจะขายเท่าไหร่ครับ
อืม
เออไปดูกัน อ๋อขายราคาสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเอง
สามแสน
โอ้
สามแสน
อืม
โอ้รถสวยสวยอย่างนี้
แต่ว่า สวยมากเลยอ่ะ
สามแสน
พร้อมทะเบียนหรือเปล่าอ๋ออ๋อ โอ้ทะเบียนแท้โอนไม่ได้อ่ะใครคืนตังเลยดูต่างดาวไม่เอาตังค์สักบาทโอ้ทะเบียนแท้เลยทะเบียนนี้เลยไหมเนี่ย โอ้ให้ทะเบียนนี้เลยโอ้ย
โอ้
โทรเบอร์ให้โทรหาเราเลยเดี๋ยวเขาก็จะบินกลับแล้ว
โอ้
มันจะมียานมารับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ อ่า X B M W R พันสอง นะอ่าปี สองพันสี่ ซี แอล หายากมากเลยมีเฉพาะที่นอกโลกมนุษย์ต่างดาวเท่านั้นถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะโทรมาเลยที่เจนช็อปนครปฐมอ่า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  ขายที่นี่ต้องให้เด้งกล้ามเขาไม่รู้เรื่องเราเอาอ่าอ๋ออ่าอ๋ออ่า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 